ก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ วันนี้พามาดูนะ สำหรับใครที่อยากจะ remap กล่องกับผมนะ ก็สามารถ ที่ใครที่อยู่ไกลๆแล้วก็อยากจะ มา remap ก็ส่งแค่กล่องมันก็ได้ นะตัวนี้เป็นกล่อง K58 T81 นะตัวนี้ ส่งมา remap ก็ตามสไตล์ผมก็จูนไปเรียบร้อยแล้ว มีเดินหอบแล้วก็ น้ำมันไฟเปิดรอบนะครับ ก็สามารถใครที่จะจูนก็สามารถส่งมาได้ นะนี่ ก็สามารถอัดได้ปกตินะ ผมใช้เทคนิคจิ้มหน้ากล่องนะ ก็เทคนิคบ้านๆเลย ใครสนใจก็สามารถ ติดต่อมาได้ในเพจเห็นไหม อัด โค้ดปกติอัดได้ปกตินะ ก็ใครสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ นะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาในเพจผมได้นะ เดี๋ยวผมจะ นี่ เพจของผม remap กล่องเดิมจูนกล่อง API ECU นะนครศรีธรรมราช นะ ก็จูนได้หลายรุ่นอยู่ เวฟ110เนี่ยนี่พวกนี้จูนได้หมดเลย นะ ก็ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะ ไม่ ถ้าอยู่ไกลก็ส่งกล่องมาได้เลย ผมจูนให้ได้เหมือนกันครับ ถ้า ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วผม
There's no room for us here. It's a cold-blooded love. It's a cold-blooded love. It's a cold-blooded love. Helps us break each other's hearts. It's a cold-blooded love. It's a cold-blooded love.